เดี๋ยวเขาก็ย้าย
วอลวันนี้กู วอวันนี้ กูเสียชีวิตเปล่าวะเหมือนไม่เหมือนไม่ได้เสียชีวิตเลยสุดยอด
อย่าใช้คำว่าเสียชีวิตด้วย
เออ
ประสบอุบัติเหตุอ่ะ
อืม โดน
ไม่ธรรมดา
โดน โดนสึนามิคนซัดไอ้สัตว์ไม่ตาย
โอ้
ทำดีมากตาย
โดนอะไรอะไรฮานามินะ
อืมสึนามิทำไมมึงหิวหรือไง
อ๋อ หิวหิวน่าจะหิวแล้ว
เขาเปิดโต๊ะอะไรกินกันวะ ปลาดุกเหรอ
ตัวฮานามิอะ
อืม มาเปิดนะ
โอเคครับอีกหนึ่งนาทีครึ่งนะอย่าลืม เปลี่ยน set skill ให้เรียบร้อยนะขุยล่มเป็น
ปลาดุกตีแปด
เอ้ยขุยล่มเป็น damage ก่อนขุยล่มเปลี่ยนเป็น damage ตีบอสเสร็จปุ๊บ
เบียร์เบียร์ ข้าวข้าว ข้าวอยู่
กินแล้วกินแล้ว ไปกินแล้ว
โอเคโอเค
เมื่อเย็นล่อแกงแกงเทโพไปสองสองสองทัพพีอยู่เลย ไม่ได้เดินเลยกินแล้ว
ไอ้ขวยคนละข้าว
อ๋อคนละข้าวโทษโทษโทษ กินแล้วกินแล้ว
ขาดกูไปมึงก็เหงาเลย
เออ
ลื่นเลย
กูเหนื่อยกับมันอ่ะ มึงไม่เหนื่อยก็คุยกับมันหน่อยชาย
เหนื่อยใจ เฮ้ย
เอ่อเปลี่ยน skill เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยคุยล่มนี่ไอ้ไอ้นี่นะคุยล่มเป็นเป็น damage ก่อนนะ พอตีบอสตายเสร็จปุ๊บเราได้ธงปุ๊บคุยคุยล่มเปลี่ยนเป็น support นะ
ดาเมจนะ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็น damage ก่อน damage นะไม่ไม่เอาดาจิมนะเบื่อแล้วเล่นแต่เซิร์ฟ
ดาเมจนะ
เบื่อแล้วโอ้
เปิด
โอเค
ดาจงดาจิม แล้วเธอใครเขาเล่นกันใช่ไหม
เออ ใช่ เล่นอะไรพร่ำเพรื่อ
เออ
มันอะ มันพร่ำเพรื่อ
มึงอะไร
โทษโทษโทษ sorry ฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้หนวดอ๋อกลับมาละ
สิบแปดวินาทีสุดท้ายครับโฟกัสบอสแปดเจ็ดหกห้าโอเค โฟกัสบอสโฟกัสบอสโฟกัสบอส
ใครสอนมึงนับเลขครับ
นี่ไงนี่ไง เวลาไม่เท่ากันนี่เนี่ย
เงี้ยแหละใจเรามันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
บอสตายแล้วตัวที่ไม่ใช่ตัวแทงอ่ะให้ออกมาไกลๆนะ คนที่ถือธงจะได้เป็นตัวที่หนาๆหน่อย ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาอย่าง อย่างนี้ไม่เอานะคนละหนากันนะ อย่าเข้าใจผิดนะ ดูดีดูดีไม่เอา support ตัวบางๆกระโดดมานอกเลย support ตัวบางกระโดดมานอก ให้แทงเขาลาดบอสไป
เฮ้ยธงเราอะธงเรา
สวยงาม เออของแช่ คุยล้มเปลี่ยนเป็น support เลยคุยล้มเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน sup
ไอ้บ้า
ไอสัตว์แล้วบอก
เอ้ย
คุยล่มให้ให้อยู่ห่างๆไอ้ห่าเนี่ย มึงได้ฟังไหมบาส
ไม่อยู่กลางตรง
เออ
เออมึงได้ฟังไหมเนี่ย
ฟังไหมเนี่ย support จะเก็บ เฮีย
เข้า loop เข้า loop เข้า loop อย่าเพิ่งฮิวมันนะอย่าเพิ่งฮิวบาส
เจ็ดแปดไปบ้าน
มันหล่นไกลไอ้
ฮิวบาสรอ
บ้านสายฟ้า
เหี้ย
รอให้มันเปลี่ยนก่อน
เจ็ดแปดไปปั๊ม
อย่าเพิ่งฮิวบาสรอให้มันเปลี่ยน
อ่ะเขาวิ่งไปแล้วเขาวิ่งไปหาแล้ว
เออไม่เป็นไรเราเขาวิ่งมาเหอะเราไปยืนไกลๆเลยไปยืน ก่อฟงก่อไฟนั่งชิวกันเลย เขาอยากได้ธงก็ให้
เอ๊ะไหนวะ
อยู่เสาสายฟ้าด้วย
เสาไฟฟ้า
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนมันมันมันวัดกันแค่ช่วงสองสามนาทีสุดท้ายช่วงแรกเก็บเก็บแต้มส่วนตัวไป
เจ็ดแปดมามานี่แล้วเสาสายฟ้า ใส่ตัวเอง มาหาเลขแปดแล้ว
ไป ไป เรียกเจ็ดแปดเข้าเสาไฟฟ้าไอสัตว์เพิ่งวิ่งสวนเข้าไป
ไอ้เต้ถ้าถ้า ถ้ามึงไปแล้วรู้สึกว่ายังไงก็ไม่ได้แน่มึง กลับมา defend ธงเลยนะ
กูก็จะไปเว้ย
ต้องไป
กูก็จะไปเว้ย
เออ
มาแล้วเพื่อน
มึงบอกให้ให้เล่นไปก่อนช่วงนี้
ไอ้แชมป์ เออเออ
เราเข้าไปจริงจังตอน สามนาทีสุดท้าย
อย่างไอ้ที่มีมีมีกระเป๋าหน้าท้องอ่ะกูเคยเห็น
มันจริงจ๊ก
กูต่อยมวย อ๋อจริงๆก็ คนละอย่างกันนะอย่าตกอย่าไปเข้าใจผิดนะจริงจังนะไม่ใช่จริงโจ้นะ
เจ็ดแปดค่านะครับค่า
จริงจังจอมแก่นป่ะครับ
เออนั่นแหละ
กล้วยไหนวะกล้วยโดดดิ
จริงจังอะไร อะไรวะ
กล้วยโดดฆ่ามัน
ธงกูก็ไปไหนวะ ธงกูตกขึ้นมาข้างบน
เออเล่นตรงเบอร์แปดอ่ะ
เออ
มีเวลาอยู่
ขึ้นมา defend ธงนั้นหมดเลย
เก็บเก็บมันตีไว้นะเก็บมันตีไว้นะ
อยู่ข้างล่างไปก็ตายเปล่าเพราะซับแม่งอยู่ข้างบนหมดแล้วซับของเราอะ
เล่นตรงเบอร์แปดครับเล่นตรงเบอร์แปดเล่นตรงธงนะ
เล่นตรงเบอร์แปดซับอยู่แถวนั้นอ่ะ
ข้างล่าง
เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยว รอบหน้ากูจะ
เสาเกิดเสาเกิดเจ็ด
ไกลกว่านี้
เอ้ยเสาเกิดเสาเกิด
แปดมาในธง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  สามสองหนึ่งอันติ
คุยกับใครวะอ๋อเจ็ดแปด โอเคโอเค โทษโทษ
สวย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 ไอ้กล้วยกดธงดิ ไอ้ชายกดธงได้ไหม
กดได้ก็เก่งนะเฮียตอนเนี้ย
เราล้างเขาหมดแล้วเนี่ย เราจะโดนเขาล้างเขาต่อเหรอ ดูสตรีรับด้วยนะ
แต่สีลึกลับยังไม่ปรากฏตัวไม่ใช่เหรอ
ไปกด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  โอ้ยเฮีย
ทำไมนี่มันเขาตึงตึงจังวะเขาขึ้นมาคนเดียวเขาไม่ตายด้วย อ๋อเขามีซับไอ้เนี่ย
มาเล่นพยายามเล่นตรงเบอร์แปดนะเดี๋ยวเขากดธงแล้ว กดเสาแล้ว
รอ เข้ามาให้
เสาอื่นแยกเก็บเลยนะ
เอาไฟไปก่อน
เออ แยก แยกเก็บเสาอื่นด้วยนะ
โอเค
ดูด้วย แยกแยกดูดีๆ
โจ้ได้ใช่ไหม
ว่าเสาไม่ติด แต่สุกไม่ต้องเก็บนะเก็บเก็บเสาเนี่ย
มันได้พี่แต่โจ้ฆ่าไปแล้ว
เก็บเสาแล้วนะ นึกว่าโจ้
สุกไม่ต้องสุกก่อน
มันล้างตรงเสาสายฟ้า สายฟ้ายังไม่ได้นะ ยังยื้อกันอยู่
เฮ้ย คีโอล่า
เฮ้ยใครได้วะ ไหนวะ
มีคนได้ไปแล้วเหรอ
ใช้ใส่ ใครได้อะ
ชูครีมปะ
นู่นนู่นนู่นวิ่งข้างหลังข้างหลังข้างหลังนู่น
เรียบร้อยเกียร์หมดครับเกียร์หมดครับ
กล้วยได้แล้วเอาไงไอ้กล้วยได้กล้วยได้แล้วไป
อ๋อกล้วย
กล้วยมันของ
ลงไหม
ได้ไปแล้วนะ
แท้
เออแหมของแท้
กล้วยมันของแท้
ของแท้อะไรนะ
เออ ตัวตึงไอ้เหี้ย
อยู่ที่ว่าขึ้นมาอยู่ที่
ต้น บอกแล้วของจริงไม่จริงนางตัวนี้
กับธงมาเลยครับ
โอ้ย
กล้วยกับธงมาเลยที่เหลือ
ไอ้สัตว์ฆ่ากูทิ้ง คีโอล่าไอ้เหี้ย
โดนทองให้กูโดนทองให้กูโดนทองให้กูโดนทองให้ มันทำอะไรมึงไม่ได้หรอก
เฮ้ยกูเห็นไฟว่ะไอ้ชายกูเห็นไฟมันโดดขึ้นไปนู่นว่ะ
กูตายเพิ่งเกิดเพื่อน
ใครวะ บนเขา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  เจ็ดแปด
อะไรนะ
ตามเบอร์แปดนะ
ไม่ได้ชาร์จบีก็ชาร์จเองดิ
หนูต้องชาร์จเองด้วยเหรอเพราะว่ามันใช้ไม่หนูหนูก็เล่นโทรศัพท์ด้วย
อ้าวตายดิบไปสัตว์โดนอะไรวะน่ะ
เห็นไหม
อืม
ไปถึง
ตายคือ
ไอ้ชาย
เหี้ย โลมซับมึงให้เขาขึงไอ้เวน
ไอ้ชายมันโดดอยู่เนี่ย
เออกูกำลังขึ้นไป
ตรงเบอร์แปดเลยเนี่ยไฟอ่ะ เฮียติดกำแพงติดสี่
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไฟมันโดดลงมาแล้ว
เออ ทำไมกูไปไม่ได้วะติด
มาแล้วเว้ย
<laughs> ผ่าน ไฟต้องลงมาข้างล่างวะเห็นไหมเห็นไหม
เอ๊ะกำลังล่าไฟอยู่โดมไฟอยู่เนี่ย
ไอ้ชายโดมใช่ไหมน่ะ เออกูดึงเลยมันใช้แล้วมันใช้แล้ว
มันใช้ทิ้งมันใช้ทิ้งมันใช้ทิ้ง
ไปเลย
เฮ้ยสายฟ้าโดดขึ้นไปปะวะ
เว้ย
ฟ้าใครวะน่ะ
สายฟ้าเราสายฟ้าเราไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ โอเคโอเค
ข้าม
ปืนใหญ่สูงสุดมันกำจัด
เฮ้ยปืนใหญ่
บนยอดเขาแล้วมันมันยิงเราไม่ถึงหรอก
ไปฆ่าปืนใหญ่ดิ เจ็ดแปดไล่ปืนใหญ่แล้ว เอาขวาไป เอาขวาไป
ไม่ดูบอลเลยวะ
สีม่วงใครวะ
แมนซิตี้กับเป็นไงบ้างวะ
เออ
ลิเวอร์พูลโดนหนึ่งศูนย์
อือหือ
จบครึ่งแรกแล้ว
เจ๋ง
เจี๊ยบ
เจ๋งเลยอย่างเงี้ย
ลิเวอร์พูลมันชอบโดนก่อนเดี๋ยวข้างหลังก็นั่นแหละตีหนึ่ง
แมนซียิงใช่ไหม
เราสี่เหรอ
แมสซี่ยิงไม่ใช่ แมสซี่ยิงซ้ำอีก ไม่เหลือ
ไอ้เหี้ยปืนใหญ่อยู่ไหนวะ
โอ้ยเดี๋ยวข้างหลังตัวดี
ปืนใหญ่อยู่ไหนวะ หาปืนใหญ่หน่อย
ปืนใหญ่อยู่ ปืนใหญ่อยู่อาร์เซนอลคนละทีมกันดูดี
คุยเลยมึงเนี่ย
ๆอ๋อคนละทีมเหรอคนละเรื่องเหรอโทษโทษโทษ
คนละเรื่องเลยสัตว์
อ่าเจ็ดแปดไปเสาสายฟ้าเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอเจอปืนใหญ่แล้ว
ไอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยมึงช่วยเบิก
แล้วอ่ะ
ยาจกยาจก
มึงช่วยเบิกมึงบัส
อยู่ตรงเบอร์แปด อยู่ตรงเบอร์แปด อยู่ตรงเบอร์แปด
อ๋อนี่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 หน้าหลานหน้าหลานหน้าหลาน
โอ้โหแต่
โอเคจบ
เฮ้ยมันใช้ไปแล้วปะ โจใช้ไปแล้ว
ว่า
โจปืนใหญ่หายไปไหนวะ
โจฆ่าไปแล้ว
ผ่า
เจ็ดแปดไปเสาสายฟ้าเลยครับ
แล้วเรายืน ครับข้างบนนี้เรายืนกันกันแค่สี่คนก็พอเหลือเหลือ
เจ็ดแปดไปเสาสายฟ้าเฮ้ยมันได้สายฟ้าตัวนึงลาเมส
เออ
เห็นไหม เห็นลาเมสป่ะ
โดมอยู่โดมอยู่ตามมาตามมาสายฟ้ากูโดมสายฟ้าอยู่
ลาเมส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 มันใช้ไปแล้วมั้งน่ะยังไม่ใช้ยังไม่ใช้เจ็ด
เขาชื่ออะไรนะ
ยังยังยัง
แปดเห็น ตรงเบอร์แปดตรงเบอร์แปดเลยเจ็ดแปด
ตัวทองว่ะ
ชื่อว่าอ่านว่าลาเมสใช่ปะ กูอ่านลาเมสเลยแต่
ตัวทองว่ะ ดูดด้วยครับ
แปดตันจังวะ แต่มันโดดไปนู่นแล้ว
ขอโทษ
กล้วยเห็นเปล่า กล้วยดึงสวย
เออ
สวยครับ
ไอ้โจ้ผมว่าผมไปบัฟไม่ทันวะ ไปเก็บบัฟให้หน่อยนะ สายฟ้ากำลังขึ้นเขา
เอ้ยมันเป็นเป็นร่มก็ดีนะเนี่ยร่มแม่งโคตรตายโคตรยากเลย
เราสายฟ้า ใช้ยังวะยังไม่ใช้อีก
ยัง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 
เฮ้ยมันไปอีกแล้ว ใช้โดมดิโดมมายัง
ขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาแล้วเห็นปะเห็นเห็น
มาแล้ว อยากจะโดมอยู่อะ
หัวมันไม่หยุด
มันอยู่จุดเกิดแล้วมันอยู่จุดเกิดแล้ว
ไทเลอร์กระซวกมันไทเลอร์
เอ้ยกูจับได้กูจับได้ ใช้โดมแล้วแต่มันตัวทองใช้โดมไร้ค่ามากเลย
เยี่ยมตัวทอง โอ้ตายเฮีย
ไอ้เหี้ยไปไปเสาสายฟ้าเลย
เอากูไล่มันต่อ
ไปเสาสายฟ้าเลย
เฮ้ยโอ้โห
เหรอ มันเกิดแล้วเหรอเกิด
เอาไปแล้วสายฟ้าเหลือ
เสาไฟเสาไฟเสาไฟเจ็ดแปดไปเสาสายสายไฟเสาไฟ
เหลือไฟเหลือไฟ
เจ็ดแปดเสาไฟ
ออกสายไฟ
เสาสายไฟ
อะไรเต้
สายฟ้าหลุดเข้าไปข้างในแล้วนะ
มึงเอาไงแน่เนี่ย เสาสายไฟตัด
เอ้ยเอ้ย
<laughs>
ไอ้บัสบัส
ไปสัตว์จะเป็นการไฟฟ้าเลยไง
บัสมึงมึงยืนให้ไอ้ สายฟ้าแทงเลยเชื่อกูเถอะไม่ตายหรอกลองของอะเดี๋ยวกูลงของให้เหล็กไหลมาเหล็กไหล บัดเย็นเฉยบัดเย็นเฉย
ไปไปวะ
อยู่กับพ่อสิลูกเหรอ
สามหนึ่งเป็นไงบ้างวะเนี่ย โดดลงไปเลย
เหล็กไหลเอ้ย อยู่กับพ่อสิลูก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะไฟอ่ะใครได้วะ
ไปไปขึ้นหมามา
เช้าให้ข้าว
ใครได้ไฟวะ
ไม่ได้
เย็นให้น้ำ เอาไม่ลงเอ้ยปล่อยเลย
เอ่อ ลาเมสลาเมส
มึงปล่อยให้สายฟ้ามันเข้ามาเลย
ลาเมสได้สายฟ้า
นี่ไงไฟอ่ะ
มึงปล่อย
ชูครีมชูครีมชูครีม
ปล่อยให้ราเมศ โอ้เอ้ยฆ่าราเมศไอ้เหี้ย
สวย ไฟแตก
สายฟ้าก็ตายห่าไปแล้ว จะลองเหล็กไหลบาสหน่อยไอ้เหี้ย
เจ็ดแปดข้างเดียวพอเราต่อยธงเขาอยู่ธงเขาเหงา
อะไรวะน้อง ตายผม
เหงาเลยมาเกิดใหม่คนเดียว
<laughs>
เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้ว
เฮ้ยเวนสายฟ้าใช่ มาสายฟ้ามาเห็นไหมเนี่ย
อยู่ไหน
นั่นน่ะ
ทันนะมึงอยู่ไหนวะอยู่ข้างหลังเหรอ
มึงทำอะไรไม่ได้หรอกบาส
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
พัดพัดพัดเอ้ยมันมันเป็น
อยู่นี่อยู่นี่
ล่ม
หักของเทียบ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไกลๆไอ้กล้วยไปเล่นอยู่ โดนไว้
เออกูจะดึงอยู่ เคเคจะแตก หักคอดิ
ว่าเรายืนอยู่ตรงนี้แม่งจนเกม
ตายปะ
จนไอ้นี่เดี๋ยวก็ได้มั้งเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วไป แปดนาทีนี่หว่า
ไม่เสี่ยงดีกว่านะ
แปดหรือเจ็ดนาทีวะบัสบัฟเกิดอะเสาเกิดอะ
นี่สายฟ้ามาแล้วบัส ลองของหน่อยเพื่อน อีกไหลอะ
เหมือนเห็นไฟมันหลุดไปตัวนึง
เจ็ดเต้ ถ้าเข้าเจ็ดเมื่อไหร่
ดูชื่อไม่ทัน
เจ็ดนาที
มาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออจะตาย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 เหล็กไหล
ไอสัตว์จะล่วงไอ้เหี้ย
ไหลเอ้ยเหล็กไหลเอ้ยอยู่กับพ่อทะลุ
สัตว์โดมใครวะ
ไม่ตายไม่
ไม่กล้าเข้า
จริงด้วย
ตายไม่ตาย
โดมใครวะ
เจ็ดแปดครับเจ็ดแปด
เป็นไงเหล็กไหลของ
โดดมาตรงเลขแปดเลย
เฮ้ย
เล่นเล่นตรงเลขแปดเนี่ย
ของจริง
อันตีทั้งรอบหนึ่งแล้วจะแล้วเราจะมุฟ
กูปล่อยจะได้ง่าย
โดดมาโดดเข้ามาโดดมา อันตีครับเจ็ดแปดอันตีเลย
ไฟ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 
ไอ้เหี้ยกูกดวาร์ปไม่ทัน
เอาเฮียป้ายได้แล้วป้ายได้แล้วป้ายป้ายอยู่นี่เจ็ดแปดไปป้ายเห็นป้ายป่ะ
เออเออ
เห็นเห็นเห็น
เจ็ดแปดไปป้ายให้หมด โอเคดึงไว้
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลย เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้
ไดจีเหรอ ไดจีจินบู
มึงรู้ได้ไงว่ากูจงใจ
คนถือป้าย
สนใจอยู่แล้ว
<laughs> กูอยากตายกูขอโทษ
กูดึงอยู่กูดึงอยู่กูดึงอยู่
บอกแล้วไอ้เหี้ยเหล็กไหลไม่ไม่
ไอ้เหี้ย
โดนโดน
ทำงาน
อยู่ตรงกูพอดีมึง
ไม่
ไม่โดนไอ้เหี้ย
ไม่ได้ให้ข้าวให้น้ำมันอ่ะไอ้เหี้ย
เจ็ดแปดไดชิครับไดชิใช่ไหม
ไดจีไดจีไดจี
ไอ้ใช้สายเลขแค่ไหนดิกูสายเลขไม่ได้
เออ
กูโดนล้มอยู่
กูจะตายแป๊บนึงนะ ตาย
ไดชิเหรอวะ
กูโดนล้มอยู่
ไดชิไอ้ที่เป็นรสน้ำผึ้งมะนาวเหรอ
ใส่ให้
เบอร์เจ็ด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 ใช่ป่าวะใช่ดิกูใส่ถูกตัวนะ
นั่นโออิชิพี่
อ๋อแล้วโอชิเขาที แต่งเกี้ยวมากก็เต้มึงไม่ไม่มีอารมณ์
เบอร์หกเบอร์หก ไดจีเบอร์หก
เดี๋ยวดิกูกูกู
ตึงไปไหนวะไอ้เหี้ย
กูกูกำลังจะตายเฮียใจเย็น
ไม่รู้จักโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ขี้เหรอ
โอ้ย
มีเวมีเวลาเล่นอีกสี่นาทีห้า
โอ้ย
ไม่มีกำลังใจเลยขอขอหนึ่งบทเพลงเพื่อน
นาทีสุดท้ายเราก็เอาจริง เอ่อไอ้เหี้ยแต่ก็มาไวซะด้วย
ไปแทนไม่ไม่ทัน
ไม่ได้เตรียมมาเลยวันนี้
สายฟ้าโจมหมดละ
เออ แล้วเขาเขาวิ่งไปไหนวะน่าสีเหลืองอะ
ตาย
ขัดไว้อยู่ขัดไว้อยู่
เฮ้ยถ้า สีเหลืองได้นี่คืออ๋อนกฮูก เฮ้ยกูว่าปล่อยให้นกฮูกได้ได้ก็ดีนะ
ได้แล้ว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 ธงอยู่กับเรา
ที่เราเรารัก อ๋ออยู่ที่นกอยู่ที่นก
เจ็ดแปดไปไปธงไปเสาสายฟ้า ไปขุดสายฟ้าเลย
นกนก วิ่งไปสายล่างแม่งเลย
เราเราจะเล่นไงดีอะ
เล่นไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยวก็ปล่อยนกตายแล้วเนี่ยก็ปล่อยนกตายแล้ว
เออ ประจำบัฟดีกว่าไหม
ก็เก็บ score kill เลยดิ
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ก็ไปคิวเลยถ้างั้นอ่ะ
โอเคโอเค
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยก็ยืน
โดนโดม
โดนแล้วน่ะ
ยืนเล่นตรงนี้แหละนกไม่ต้องวิ่งหรอกยืนซัดแม่งเลย
โดนแล้วน่ะ
ตรง
เออ
ตรงนั้นมันจุดเกิดนะเพื่อนมึงจะตายไวนะ
เออ
ก็ตายมันก็ต้องก็ต้องการตายอยู่แล้ว
ดึงดึงมาสักหน่อยก็ได้
เต้มึงรีบหลอยหลอยบัฟ
หล่อยอะไร
ก็ตายอยู่แล้ว
ยังเจ็ดนาทีอ่ะ
หรือว่าว่า
นาทีหนึ่งนาทีหนึ่ง
สามนาทีเดี๋ยวเจ็ดแปดไปใหญ่นะ
นก
เออตรงนั้นน่ะนก ยืนสะบัดเลย
ช่วงหาสตรีรับหน่อย
เรียบร้อย
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โห
อยู่บ้าน
โอ้โหอยู่ไกลซะด้วย
ใครได้ใครได้
ไปเลยไปเลยไปเลยไปบ้านไฟเลย
นกประจำบัฟเลย
เออไปเอา buff ไปเอา buff ก่อนเอา
ไปเดี๋ยวมันขึ้นไปข้างบนเราเล่นยากนะถ้าถ้ามันขึ้นข้างบนเราเล่นยากนะต้องไป
buff ก่อน buff ก่อน เอา buff ก่อนโอ้โห สบายเอา buff ก่อน
ให้มันวาร์ปลงมา
เอาบัฟให้ครบก่อนไป
buff ก่อน buff ก่อน มันไม่มี warp หรอกมันเหลือห้าทีมัน
วาร์ปไปทั้งสามนาที
จริงเหรอ
มัน warp ไม่ได้
เออ
ผมจะใจเสียดิ
วะ
เออ
อืม
เล่นได้เอาเอาสายฟ้าก่อนสายฟ้านี่ของดีเลยเนี่ยสายฟ้าสายฟ้านี่ของครับ
กูกูกูเก็บแล้วกูเก็บแล้ว
เออเออเก็บได้ยัง
เก็บเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เก็บได้แล้ว
เต้มีพันไปเลย
ไปฉายไปเก็บไอ้นั่นน้ำแข็งอะใช้เก็บน้ำแข็งนะ
โอ้ มาเสาไฟหน่อยใครมีใกล้
ไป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 
ทำอะไรอะ
อย่าเพิ่งเล่นนะอย่าเพิ่งเล่นนะรอ
ๆเออตัวทีตัวที
ปืนใหญ่อีกสองนาทีครึ่งเอาไงดีวะ เอาปืนไหม
ไอ้เก็บ
เอาเอาปืนใหญ่เลยไหม
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
โดมใครนักวะเนี่ย
เจ็บแผลไป เสาไฟครับ เสาไฟสายขาดไปหน่อยไปซ่อมหน่อย
ปืนใหญ่สองนาที
เขาโทรมาแจ้งเหรอ
อืมแล้วโทรมาแจ้งดิเมื่อกี้ไฟตก
ปืนใหญ่จะเล่นกี่ตี้ สี่พอไหม
ปืนใหญ่ อืม
หรือหก
กี่ที่อ่ะ ทีเดียวก็พอมั้ง
ต้องไปบีบต้องไปบีบ
ที่หกก็ได้
เจ็ดแปดผม
ธงด้วย
ที่หกไม่ได้ที่หกไม่ได้ที่
เสาไฟมาเก็บ เก็บได้เลยเก็บดิ เจ็ดแปดโทรมาครับเจ็ดแปดอันติเลยเจ็ดแปดอันติตรงเสา
สี่ตี้เลย
โว้ยเอ้ยกูเกลียดแมปเขาจริงๆเลยไอ้สัตว์
ห้าหกเจ็ดแปดรอเล่นปืนใหญ่ หนึ่งสี่เป็นไล่ธงนะ
แม่งจะหักคออยู่แล้วเมื่อกี้
ใครกดไฟหน่อยตาตากดไฟหน่อย
กดเลยกดเลย ไปไปเลย เคลียร์ธงเคลียร์คนนั้นอยู่
โอ้ยเหี้ยเก็บไงเนี่ย
เก็บได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งทียี่สิบ
ไม่ได้ไม่ได้ รอเล่นปืนใหญ่ด้วยไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องรีบ
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยมันวาร์ปเหรอ
มันวาร์ปครั้งสุดท้ายแล้ว เฮ้ยเขาวาร์ปไปตัวปืนใหญ่เลย ปล่อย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 
ไฟเก็บได้ยัง
เฮ้ยกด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 ใครได้ไหมใครได้วะ
ดูฟังดูฟังหน่อย
ไฟใครได้ไฟ
ไปรอเล่นรอเล่นนี่
ใช้ต้องปืนใหญ่
ห้าที
เอาใช้ต้องปืนใหญ่
รอเล่นปืนใหญ่หนึ่งนาทีรอเล่นปืนใหญ่หนึ่งนาที
ปืนใหญ่นาที
เอาไฟมาเล่นปืนใหญ่
ไปไปไป
แต่ลีกรับยังไม่ครบนะโจ้หาหน่อย
เฮ้ยบัฟบัฟ
ไป
กำลัง
เวลามึงจะหมดเปล่าเต้ สายฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
อยู่ข้างเราเลย
ไฟใกล้จัดเลย
เอ้าไอ้เหี้ยเขาวาร์ปทำไม
ฝั่ง
เผาแล้วใครเผาวะน่ะ
เอาเผาแล้วก็เอาไงอะ
เนี่ย
ไฟใครวะติ๊กติ๊กหัวหน่อยติ๊กหัวหน่อยหาไม่เจอ
กระบี่กระบี่
ปืนปืนนี้วะวะ
เอาปืนไอ้เหี้ยปืนก่อนปล่อยมัน
ปืนเอาปืนไม่เป็นไร
ปล่อยมันอยู่
ปล่อยปล่อยนัวปล่อยนัว
อย่าเพิ่งฆ่ามันอย่าอย่าเพิ่งฆ่ามัน ค่อย
ได้ได้เหี้ยไวโอได้ไวโอได้ไปแล้วไวไวโอได้
ป้ายไปไหนแล้ว
ใกล้ๆเลยอยู่ใกล้เลย
เออเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ปืนใหญ่ก่อนปืนใหญ่ก่อนปืนใหญ่ก่อน
ปืนใหญ่ยี่สิบวิ
ใหญ่ก่อน
ปืนใหญ่ยี่สิบวิปืนใหญ่ยี่สิบวิไปไปสะกิดสะกิดมันมันไว้อย่าให้มันวิ่งง่าย
ไอ้เหี้ย เนาะ
เอาไอ้เหี้ยมันออก
เอาอาเจียกได้อีกแล้ว
ออกว่ายไปแล้ว อาเจกอยู่นู่นอยู่อยู่ซ้ายบนอยู่ซ้ายบน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สติอยู่ตรงโจ้มาทางสายฟ้า
อยู่ซ้ายบน
เก็บไม่ได้มันเต็ม
ปืนใหญ่ก่อนปืนใหญ่ก่อนปืนใหญ่สี่สามสองหนึ่งเอาปืนใหญ่ปืนใหญ่
ไอ้ชายวิ่งหาโจ้นะ ตรงสายฟ้า
สะกิดคนถือธงไว้ก่อนอย่าให้มันวิ่ง
บอสปืนใหญ่เกิด
รอช่วงสักห้าสิบ
วิ่งง่าย ปืนใหญ่ปืนใหญ่
เอาวางเลยเหรอได้ได้ได้
เฮ้ยใครกดไป
ปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่
กูบัฟแล้วใส่เลย
กำลังไปโจ
บัฟกูหมดแล้ว
เหลือตัวเดียวแล้วพี่เหลือตัวเดียวแล้วจะตายแล้ว
วืบของเราไหม
ได้ได้ได้ปืนใหญ่ได้ปืนใหญ่ได้
เออมึงแปลงเลยมึงแปลงเลยกูฮิวอยู่
เอาใครจะเก็บมาเก็บหน่อย
ไหนวะ
ตรงไหนวะโจ้
เออ เออ
แปลงแล้วยิงไปแปลงแล้วยิงแปลงแล้วยิง
ใกล้ๆปืนใหญ่พี่มา
กำลังไปกำลังไปโจ้
ทางสายฟ้าเจอเลย
กำลัง ตรงไหนวะ
ไปฟังต้องพูดแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวไม่ทัน
ไปไปธงต้องไปธงแล้ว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 
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ใช้กดดิ ไอ้เหี้ยกดไม่ได้คุยไม่ได้คุยไม่ได้
ไปธงแล้วไปธงแล้วไปธงแล้ว
คุยไม่ได้เหมือนกันไอ้เหี้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยธงข้างหลังเราข้างหลังเราอยู่ตรงกลางแมปเลย
เฮ้ย เห็นอีกแล้วอยู่ใกล้ๆเลยอยู่ใกล้ๆเลย
โอเคใครได้วะ
โอ้ย
อ่าโอเค
ปืนใหญ่
ธงอยู่ข้างหลังเราธงอยู่ข้างหลังเรา
เออ สวยสวยสวย
หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน
ใหญ่เราได้ใช่ไหม
เจ็ดแปดไป
ฟางได้ปืนใหญ่โอเค
ล่าเลยเจ็ดแปดล่าธงอย่างเดียวเลยเขาเขาวางไม่ได้แล้ว
นั่นแหละ
ปรับไม่ได้แล้ว
จัดเน้นเน้นเน้น
ดึงอยู่ดึงอยู่กูกูจับทุ่มแล้วลูเฟย
เน้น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 
เล็ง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 ดีๆยิงโบ๊ะ
เบอร์สาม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 
ยิงเน้นยิงฆ่าคนนะ
ตายหาแล้ว ตายหาแล้วตายหาแล้ว
เออ
ล่วงแล้ว
หายแล้ว
เรียกรวมครับเรียกรวม
เออเออเออ
เรียกรวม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 
เราได้แล้ว
รวมแล้ววิ่งด้วยกัน
ลงลงลง
นี่ปืนใหญ่ได้ธง
ไปข้างล่างเลยน้ำเลยเพื่อน
สวย
เออเฮียมีปืนใหญ่ด้วย
นี่บอกแล้วอาร์เซนอล ยังไงอาร์เซนอลก็มาวันเนี้ย สองนาทีไอ้เหี้ยนานที่ไหน
ก็ได้ ตรงนี้เป็น
เฮ้ยขัดขัดขัดคนไว้ด้วย
จุดจุดเกิดนะเพื่อนตรงนี้จุดเกิดนะตรงตรงนี้จุดเกิดนะต้องวิ่งไปให้ได้นะ
ดักดักปากทางหน่อยดักปากทางหน่อย
มุฟเลยแล้วมุฟเลยแล้วมันมุฟเลยแล้ว
ขัดคนด้วย
ไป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 
ขัดคนด้วยขัดคนด้วยอย่าให้มันเข้ามาง่าย
เออตักตักอยู่
อย่าให้เขาวิ่งง่าย
ไปเลยไปเลย
สัตว์โตโดพ่อ
ขัดไว้ขัดไว้ขัดไว้ กูโดนกูกูตัวทองให้เราวิ่งเลย
อันติแล้วเว้ย
ต้องมุฟไปรอตัวทองอีกที
ต้องออกเลยต้องออกนะเดี๋ยวตรงนี้มันจุดเกิดมันมันเติม
เจ็บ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  เออ
อืมอืมไอ้เหี้ย
โอ้
พยายามออกอยู่แหละ
เหี้ย
ออกได้ ถ้าใหญ่เคลียร์คนไปเลยคนอื่น
เฮ้ยนัด อันตีตรงไอ้ฟ้างหน่อย
ถ้าใหญ่เคลียร์คน ตีตัวฟ้างเลย
ตีเลขหนึ่งหน่อย
เออ ล้าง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 
เต้มดีดทีเออเออมันมันดีดมึงแล้วฟ้าง
มันดีมันดีมันดี
ดีขึ้นเขา
ไอ้ฟางจะโดน
โอ้โห
โอ้โหยังได้
ไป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 
ตรงจุดเกิดเลยเนี่ยตรงนี้
ต้องออกไปได้ต้องออกไปได้
จะตาย
จุดเกิดเลย
ได้ก็ออกได้
ไม่ได้เลย
อย่า
จุดเกิดอะ
เฮ้ยเฮียจะแตก
โอ้เรียบร้อย
คิวได้
โอ้ได้โอ้ได้แล้วจบแล้วเฮียเรียบร้อย ไปไป
ไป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 ยังมีเวลามีเวลา
โอ
ไม่ทัน้
เฮีย ไม่ทันแล้วแค่วิ่งไปก็ตายหา
ไปด้วยเพื่อน ทำไหมทำไหม ไหลไปเลย
ที่อยู่ขาทำไมตัดธงอยู่นู่นเห็นไหม
ยี่สิบวิวิ่งยังไม่ถึงเลย
จริงไม่ถึงเลย เฮ้ยมีหกวิ
มันเป็นจุดเกิดพอดีเฮีย
มีคนทันมีคนทัน
แต่ตรงนั้นสาม
โอ้จบ
มีคนทัน
สามหน่อจะเป็นฮีโร่ไหม
แล้ว
เดี๋ยวทั้งกิวเลยนะ
เออ เรื่อเพื่อน มันวิ่งมันวิ่งอยู่แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จบแล้ว
อย่างนี้แหละ เรียบร้อย <laughs> โอเคสนุกสนุกสนุก